คุณเติมบุญอัด
อาการถ
อาการสค่ะ
ยกมือครับถ้าอยู่ อยู่แล้ว
ยกมือนะคะ
อยู่แล้วอยู่แล้วครับ
อ่าคนที่หนึ่งมา
โอเค
อ่านี่นะครับ
ได้มาแล้วหนึ่งคน
ของผมนะครับขออนุญาตอ่านชื่อนะครับคุณสะโทนน้อยเผ่าใช่ไหมครับ
สะโทนครับ
สะโทนนะครับ
ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่ครับ
สโคนสโคนอ่ะที่เป็นขนมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อ
รอเรือหายไปนี่คือชโรธรน้อยเผ่าใช่ไหมครับ
สรุปมีพี่ใช่ไหมครับ
คุณชโรธรนะคะ
นะครับ
นึกมาเลยครับ
รอเรือตกนะครับเลยเป็นสะโทนเลยชโรธรน้อยเผ่าครับผม
คุณชโลธร
ท่านที่สามท่านที่สามค่ะ
เปลี่ยนนะชโลธรเปลี่ยนไปเป็นคุณสกล
ชะโทนชะโทนชะโทนชโรธรขอโทษขอโทษ
ชโรธร
คนต่อไปนะครับคุณภัทรประพรอินทราวุฒิครับ
โอ้โห
อยู่ไหมคะ
ภัทรประพรอินทราวุฒิ
ยกมือก็ได้ยกมือ
ตอนนี้เราได้แค่สองคนเองอยู่อีกไหม
อยู่ไหมคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสามคนแล้วค่ะท่านที่สี่
สามคนแล้วนะครับสามคนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คนต่อไปครับสุภาพรณวิเชียรครับผม
อยู่ไหมคะคุณสุภาพรนวิเชียรทางนู้นนะคะห้า
ด้านนี้เลย
มาแล้ว
สี่คนแล้ว
สี่แล้ว
สี่แล้วค่ะ
ปาริชาติน่วมบุญหนุน ปาริชาติน่วมบุญหนุนนะครับ
อยู่ไหมคะคุณปาริชาติ
ปาริชาติน่วมบุญหนุน
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
โอเคห้าท่านแล้ว
เกตศิรินธนาทิพย์วัฒนานนท์ครับเกตศิรินธนาทิพย์วัฒนานนท์
คุณเกษริน
เอ๊มาแล้วมานี่อยู่นู่นอยู่นู่นมาเลย
หกท่านแล้วท่านที่เจ็ดค่ะ
ต่อไปคนที่เจ็ดนะครับคุณแสงระวีเลิศวานิชกิจครับแสงระวีเลิศวานิชกิจ
อยู่ไหมครับ มีใครยกมือไหมคุณแสงระวี ด้านหลังมีไหมครับ ไม่มีจับไมค์ครับ
ฮะ
เอาห้าก่อนเหรอห้าเหรอ
เอาห้าคนก่อนเหรอ
เอาห้าท่านก่อน
ห้าห้าคน
ท่านที่ประกาศชื่อไปแล้วมารอข้างเวทีได้เลยนะคะ
เอาห้าคน โอเคครับ
อ๋อโอเคน้องเขามาบอกว่าหนูเป็นพี่ของเติมบุญค่ะเติมบุญยังเล็กอยู่
อ่ะ เมื่อกี้ได้กี่คนแล้วคะที่ประกาศชื่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตอน หกหก
เอาเราขอแค่ห้าก่อนบนเวที
โอเคอีกคนหนึ่งรอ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 บสองแล้วกันครับ
รอเกมต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะ หกเหรอได้ไหม
อ่ะใครจะรอก่อนในนี้หนึ่งคน
เอาโอเค เมื่อกี้ได้หกหรือเจ็ดเมื่อกี้ได้กี่คนแล้วคะตอนแรก
นี่มีหก
เมื่อกี้หกคนครับผม
ครับ
เราเอาให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวเรามารอข้างเวทีก็ได้
ได้
คนต่อไปนะครับคุณกาญจนากรบุปผาชาติครับผม กาญจนากรบุปผาชาติ
ณิชาจับอีกสองคน
เออ
คุณสิวารีตีบังเกิด
คุณอะไรนะครับ
คุณสิวารีซีบังเกิด
สี่บังเกิด อยู่ไหมฮะ ไม่
ไหมคะ อ่ะแล้วก็
ถ้าไม่ยกมือจะข้ามไปเลยนะ
อีกท่าน อีกท่านหนึ่งลูก
อยู่ป่ะเอ่ย
เรา
อยู่คนละ
เราขออีกสี่ท่านที่เหลือมารอข้างเวทีไว้ก่อน
ที่วิ่งมานี่ใช่ป่ะครับไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ข้ามเลยข้ามเลยอ่ะอันนี้ใคร
ครับคุณต่อไปครับคุณประภัสสร
ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่อ
ประภัสสร
มาไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
มาแล้วนะคะ
ครับตอนนี้กี่คนแล้วเจ็ดแล้ว
สอง สี่ หก เจ็ด แปด
คุณประภัสสรฮอนบุตรครับ
อยู่ไหมครับอย่าวิ่งมาเฉยๆยกมือด้วยเราจะได้เห็น ไม่มีข้าม
อยู่ไหมไม่อยู่ คนต่อไปครับคุณกันนิกาชาสมบัติครับ กันนิกาชาสมบัติไม่อยู่นะครับกลับบ้านไปแล้ว
ไม่อยู่ ข้ามไปครับ
ใช่ใช่พูดไปแล้ว
ได้ไหมได้ไหมเหลืออีกนิดเดียว
คนต่อไปนะครับคุณพิชุยาภาแก้วจันทร์ครับ พิชุยาภาแก้วจันทร์
เหนียวมาก เหนียวขนาดนี้
ยังไม่มา
หกคนเจ็ดคนเราก็โอเคนะ
อ่ะเจ็ดคนก็พอเลยแข่งกันเลยอ่ะ
อ่ะงั้นแข่งเลย
เริ่มเลยดีกว่า รวมแล้วตัดตอน
เดี๋ยวตะโก้จะบูดก่อนครับผม
ใครเป็นคนคิดคะเนี่ย แข่งตะโก้เนี่ย
น่าจะเป็นผู้จัดการ
ใครคนคิดนะครับผู้จัดการ
น่า ครับน่าจะเป็นผู้จัดการ
พี่เมย์ชอบกินโค
พี่เพน
ครับ เป็นคน
วิ่งหนีเลย
ชอบกินตะโก้ครับผม
ครับ
อีกอีกสองคนครับอีกสองคน
อีกอีกสองที่
อีกสองที่นะคะ
ครับ การแข่งก็คือง่ายๆนะครับเราจะไม่กินเนื้อตะโก้
ครับ
ให้กินเปลือก
เราจะกินใบตองนั่นเอง
กิน
ใบตองกินใบตอง
เหรอ
ใช่
ใครกินใบ
โดย ไม่ใช้ปาก
เราต้องบอกทุกท่านเลยนะคะว่า
เรา เราจะไปกินจานเพื่อนข้างๆ
ไม่ได้ ต้องบอกทุกท่านเลยนะคะพี่จะเก็บกล้องก่อนไหมคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตะโก้เลอะกล้องเราบอกทุกท่านเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราคัดสรรตะโก้คุณภาพดี ขายอยู่ที่ตลาดผู้บอน
ครับ
เราซื้อแบบค้างคืนมาแล้วสามคืน
ใช่
เพื่อให้ทุกท่านได้ลิ้มรสตะโก้อย่างอิ่มหนำสำราญและให้
ไม่ต้องห่วงคุณจะเป็นเพื่อนรักกับโถส้วมไปอีกสามวัน จะบ้าเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่
กฎกติกาเป็นยังไงบ้างคะพี่
อันนี้
ก็
โน่
ใครคือยังไง
คือใครกินหมดก่อนชนะครับผู้ชนะมีแค่คนเดียวจะได้
ง่ายๆเท่านั้น
ของรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้ครับผม
โอเค
กินหมดนี่เลยเหรอครับ
หมดโอ้โห
เอาตรงๆเลยนะคะ
มันมีกี่อันเดี๋ยวขอนับก่อน
จะไหวแล้วเนี่ยหมดเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะต้องแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเกือบยี่สิบอัน
ผมว่าเอา เอา เอาแค่ชั้นบนดีไหมครับ
อุ้ยน้อยน้อย
ดี โอ้โห โอ้โห
เอาอย่างนี้นะคะ
ใจร้าย
ชอบอ่ะ
คุณพี่ คุณพี่ตรงกลางดูยิ้มแบบ นี่แหละเกมของฉัน <laughs> พี่ดูมีความสุขมากเอางี้นั่งลงไหมคะพี่เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะถล่มคว่ำกันไปหมด
ครับนั่งนั่งนั่งกินก็ได้
อ่า
เออ
เอาล่ะเอาพร้อมไหมล่ะ
ผมรู้แล้ว
กินหมดไหวไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเป็นหมด เอาเป็นว่าเราจับเวลาแค่สามสิบวิ
ใครกินได้เยอะกว่า
ให้หนึ่งนาที
เออ
ให้หนึ่งนาทีเยอะไป
สามสิบวิน้อยไปไหมพี่น้อง
สามสิบวิใครใครอัดเข้าไปได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ
เอาตรงๆนะ
เอาเลยโอเค
สามสิบวิ
พอ
สามสิบวิเนี่ย
ถ้ายังตัดสินไม่ได้ต่ออีกสามสิบวิ
สามสิบวิเนี่ยพี่กินได้สามถาดเลยนะ
ไม่แล้วเราคอยดูด้วยนะ
โอ้
งั้นขออีกหนึ่งถาดมาให้คุณมิ้นด้วย
คือ คือถ้าถ้าหมดเวลาแล้วคือหยุดเลยนะหยุดเลยต้องช่วยดูด้วยห้าม
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวผมจับเวลานี้
ห้ามโกง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งนะคะ
เลย เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้สามสิบวิ
อ่า
นับพร้อมกัน
เดี๋ยวขอให้ทุกคนวางวาง
เอาทุกคนวางตะโก้ลงก่อน
วางครับวางไว้นะครับ
ว่าอ่าพร้อม
ใจเย็น
เตรียมตัวเดี๋ยวผมจะนับให้นะครับแล้วผมกดสตาร์ทนะครับโอเคไหมครับ
พร้อมนะทุกคนนะ
พี่นับเลยครับ
หนึ่ง สองสามเริ่มโอ้ยกินเข้าไปกินเข้าไปอ่า ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห กินไปกินไปไม่ต้องขำนั่นครับผมยัดเข้าไปก่อนยัดเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคี้ยวได้
สิบวิครับผมเหลืออีกยี่สิบวิ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเดี๋ยวค่อยเคี้ยว
สิบห้าวิครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เห็นได้เลยว่าความตะกะมีอยู่จริง
มาแล้วครับ แล้ว ตอนนี้คน
ยี่สิบวิครับสิบวิสุดท้ายครับ
นำอยู่ที่ห้าอันหกอันนะครับ
เจ็ด หก ห้า
เร็วเร็วเร็ว
สี่ สามสองหนึ่ง
หยุด
ศูนย์หมดเวลาครับผม
โอ้โห
ๆโอ้
ๆมันจะยากแค่ไหนเชียร์กินตะโก้
ไม่มี
นะก็นิดเดียว
เรา มา
อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับคุณโตโน่ว่าคุณพี่ท่านนี้เขมือบเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ครับ ทานครับทาน
กินกินตะโก
กินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้ช่วยเดียวไปเม็ดหนึ่ง
ช่วยกินอันนึงด้วยเออ
อันนี้ช่วยกินไปสองเม็ดแล้ว
อ่ะให้โตโน่กับณิชาเป็นคนนับ
อ่าให้พี่
ครับ
ให้เรา
ฟังผมก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนแรกเจ็ดชิ้นครับผม
เจ็ดเหรอคะ
เจ็ดนี่คือเหลือหรือว่ากินไป
เจ็ดคือกินเข้าไปครับ
กินไปเจ็ดชิ้นนะ
อันนี้เจ็ดค่ะเจ็ดเหมือนกัน
คนที่สองก็เจ็ดเหรอ
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดเหมือนกัน
คน คนต่อมาล่ะครับ นี่สาม
เจ็ด
คนที่สามนี่สองนี่สามนี่เจ็ด
นี่เจ็ด นี่ก็เจ็ด
เสมอเท่ากันสามคนนะครับ
งั้นเราต่ออีกสักสิบวิไหมคะ
อ่าต่ออีกนะ
กินยังกินไหวหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวแต่พี่ท่านนี้เนี่ยโดนไปแค่สามนะคะอ่ะตกตกอันนี้ตกรอบไป
เอางี้ เอาเออคนแพ้ยืนขึ้นครับผมคนแพ้ยืนขึ้น
คนแพ้คนแพ้นะคะที่ได้สามนะคะยกขึ้นนะคะ
ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้นครับ ช่วยเอาตุ๊กตาตุ๊กตาตัวเล็กมาให้ครับ ให้คนแพ้นะครับ
เป็นของรางวัลนะคะ
ครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง เป็นตุ๊กตาสล็อตนะครับ
ค่ะ
จำลองมาจากหน้าของณิชานะครับผม
พี่โนดูหน้าตัวเองด้วย
อ่า
เดี๋ยวณิชาจะเซ็นให้ด้วยนะครับ
อ่านะคะแสดงความยินดีกับทั้งทั้งสี่ท่านนะคะ
เออคุณพี่ท่านนี้ที่นั่งอยู่คืออิ่มมากเลยฮะ ลุกไม่ไหวเหรอ ยังต่อได้อยู่อ๋อระหว่างนี้ก็กินเลยก็ได้ อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
พี่รอนพี่รอนหิวเหรอคะ
เอาละครับเหลืออีกสามคนนะครับ
อ่ะ
เออรอน
เพื่อที่จะหารางวัลใหญ่นะครับ
โอเค
ยังไม่ใช่เป็นบ้านกับรถใช่ไหม
ยังค่ะอันนั้นรางวัลใหญ่เก็บสุดท้าย
ครับยังไม่ใช่เป็นบ้านกับรถนะครับ
โอเคค่ะเราต่อยังไงคะพี่โน่คะ
ครับก็ ต่ออีกกี่วิดีครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบวิเดี๋ยวขอ
ยี่สิบ
stage เคลียร์เวทีนิดนึงนะคะอ่ะมิ้นเองนี่แหละ ขอขอขอ
อันนี้ตะโก้นี่ณิชาทำเองหรือเปล่าครับ ค่ะ
โอเค
เอาละครับรอครับจับเวลาครับผมเตรียมเลยครับเตรียมเลย
ค่ะ ถ้าถ้ายี่สิบวิแล้วมันเหลือมันไม่พอพี่ก็กินจานนี้ได้นะคะ
ไม่กินค่ะ
พร้อมไหมคะ
เอาละครับ
พร้อมไหม
อันนี้กี่วินะครับยี่สิบวินาทีนะครับผมจะจับเวลานะครับเอาครับพี่
ยี่สิบวินาที
ไป
มิ้นนับนะครับ
สู้เขานะ
อ้าวไม่มี
เพราะอย่าลืมว่ารางวัลใหญ่ของเราคือปากกาหนึ่งด้าม
บอก อ่า พี่มิ้นให้สัญญาเลยครับ
พร้อมหนึ่งสองสามกินเลยครับเร็ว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 ไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันอยู่สองแล้วสามแล้วสามแล้วอัพ
สิบวิแล้วครับสิบวิสุดท้าย
ออฟ
เจ็ด
ออฟ
หก
ออฟ
ห้า
ยัดไปก่อนยัดไปก่อน
สี่ สาม
ยัดไปเลย
สองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับผม
เอ๊ะดูก่อน
ครับผมนะครับ
ฝั่งนี้หกฝั่งนี้
รอตรวจเลยหกครับ
เท่ากันเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกครับ หก
หกเท่ากันอยู่โอ้โห
เดี๋ยวนะเท่ากันทั้งสามคนเลยเหรอ
เข้ากันหมด
ใช่
เออเท่ากันสามคนเลย
เลยค่ะ
เอางี้เอางี้เราหาวิธีเอ่อตัดสินผู้ชนะที่ซับซ้อนกว่านี้ดีกว่าให้ทั้งสามท่านนะคะยืนตรงกลางแล้วโอนให้ออกค่ะมา
เรียบง่ายมากเลย
มา
โอ้โห
โอนให้ออก
มันพิธีกรมาเฟียมากเลย
ชัดเจนชัดเจนไปเลยครับโอเควัดดวงกันไปเลย
เหรอ อ่ะเราใช้วิธีที่ fair game มากนะคะโอนให้ออกกันเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถาดนี้จะใส่กล่องให้น้องรอนกลับบ้านนะคะ
ครับ ดู คุณพี่คนนี้ยังรู้สึกสนุกและอร่อยกับตะโก้
อยากจะแข่งต่อ
หันมามองประหนึ่งว่าทำไมไม่กินต่อล่ะจ๊ะเชียร์ว่าอะไรนะครับอยู่ดีเอาฟันไปเฉาะไม้ทำไมอ่ะ
น่ารักอบอุ่นเหมือนกันเลยค่ะ
โอเค
ยืนถ้าเป็นเลขศูนย์คู่เลย
ได้ละคู่จิ้นใหม่แห่งวงการ
ฮะ
คู่จิ้นใหม่แห่งวงการ
เออแล้วถ้าคู่พี่เล่นจะเป็นกามเทพอะไรเนี่ยกามเทพบึ้มบับ
กามเทพเบาหวานขึ้น
อ่ะสามคน
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ปุ้ยค่ะ
คุณพี่ปุ้ยนะคะคุณพี่ทานอาหารปกติเนี่ยเป็นคนทานเก่งอยู่แล้วไหมคะหรือว่าหรือว่าเป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สาบานว่าจะถาม ดูจากหุ่นแกแล้วจะต้องถามแกอีกเหรอ
อ้าวเหรองั้นข้ามไปนะคะพี่ปุ้ยขอบคุณมากค่ะชื่ออะไรคะ
เฮ้ย
ตาลค่ะ คุณตาลนะคะอ่ะเรารีบขอบคุณมากค่ะคุณตาล
เอ๋ค่ะ
เอ๋ขอบคุณมากค่ะอ่ะเริ่มเลยโอนไม่ออก
อ่ะหันหน้าเข้าหากันครับโอนแล้วออกพร้อม โอนน้อง
คนคนออกได้หรือว่ายังไง
ออกออกไปก่อนแล้วเป่ายิงฉุบชนะคนเดียว
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
โอเค
โอ้น้อยยังไม่ได้บอกให้ออก โอ้น้อยเราไม่มั่นใจในตัวเราขนาดไหนครับผม
อย่างนี้
โอเคไม่แก้นะโอ้น้อยออก
อ้าวออกไปหนึ่งแล้วนะครับผมเอาตุ๊กตาสล็อตไปครับผมปลอบใจ
อ่า เหลือคุณตากับคุณปุ้ยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคนที่แพ้หรือชนะชนะได้
บ้านคุณจะคนแพ้เลยนะ
สับสนไปหมดแล้วตอนนี้
เอาคนชนะได้
ครั้งเดียวไปเลย
ครั้งเดียวเลย หยุด ชุบ ชุบ
คุณปุ้ยเป็น winner ของเราค่ะ
อ่า
ขอเชิญเอ่อ
และแล้วรางวัลใหญ่ก็เป็นของคุณปุ้ย ไปกลับบ้านไปเลยกับปากกาหนึ่งด้าม
ครับ
รางวัลใหญ่จริงๆ
อ่าถ่ายรูปเล
ดีใจด้วยนะครับ
ย
กล้องสื่อมวลชนนะคะกล้องสื่อมวลชน
ครับผม
ทางนู้นนะคะ
น้องที่ใส่หมวกนะครับ
มาเรามาสู่เกมที่สองกันเลยดีกว่า
เกมต่อไปนั่นก็คือ
เกมต่อไปนะครับเป็นเกมโยนสล็อตลงตะกร้านะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะทำหน้าที่ดีมาก
เออ
แบ่งทีมทีมละหกคน
ตะกร้าลงมาแล้ว
ทีมละหกคน
มันจะมาแข่งกันบนเวทีนี้ยังไงมันหกคนใช่ไหม
ไม่พี่โน่
ผมว่าแบบนี้ดีกว่าเป็นแบบยิงจุดโทษ
เออ
คือว่าขึ้นมาทีมละหกคน แล้วให้โยนทีละคน ต่อแถวกันหกคนเนี่ยต่อแถวใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็
เออพี่โน่คะนี่ชาว
เล่นเหมือนแชร์บอลใช่ไหม
นี่ชาวว่าทุกคนเข้าใจแบบนั้นอยู่แล้ว
เอาเหรอทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเหรอ โอเคครับผมไม่เข้าใจอยู่คนเดียว
อ่า
อ๋อ
อันนี้ให้ณิชาจับสามนะคะพี่โตโน่จับสามนะคะ